ทุกคนรู้ไหมคะว่ามีร้านแว่นตาคุณภาพดีมาเปิดในตลาดบางใหญ่แล้วนะคะ
นี่เลยค่ะ ร้านหมอแว่นตาตลาดบางใหญ่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตอยู่ในตลาดบางใหญ่
ตั้ง ร้าน
ฝั่งตรงข้ามร้านเค้กเนยนุ่ม ที่ร้านเขามีผู้เชี่ยวชาญ คอยวัดสายตาให้อย่างละเอียดมากกว่า
มา
ยี่สิบ ขั้นตอนอุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัยมีการเช็คจอประสาทตาและตาบอดสีไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลย
พร้อม แถม ซึ่ง
และยังมีการทดสอบความสบายตาโดยการให้เราได้ใส่เดินอีกด้วยมีกรอบแว่นให้เลือกมากกว่า
โดย ทั้ง
หนึ่งพัน อัน ไม่ว่าจะเป็นโลหะหรือพลาสติกไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
และ
ว่าจะเลือกกรอบแว่นไม่เข้ากับหน้าของเรา เพราะจะมีพี่พนักงานคอยให้คำแนะนำ
เขา
และยังมีเลนส์แบรนด์ชั้นนำระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นโฮย่าจากญี่ปุ่น
เป็น
และเอสซิลอจากฝรั่งเศส
ไม่ว่า
จะเป็นเลนส์ blue สำหรับกรองแสงคอมพิวเตอร์ และเลนส์ปรับแสงเวลาออกกลางแจ้งการวัดจุดประกอบแว่นเฉพาะบุคคลที่ละเอียดและแม่นยำให้ได้แว่นตาที่มีคุณภาพคมชัดสบายตานี้ที่ร้านมีโปรโมชั่นกรอบพร้อมเลนส์
มีการ เพื่อ ตอน
blue กรองแสง ราคาเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่กำลังมองหาร้านแว่นตาที่มีคุณภาพและราคาย่อมเยา
ใคร
แนะนำที่นี่เลย ร้านหมอแว่นตาสาขาตลาดบางใหญ่ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่
สา ร้าน
เก้าโมงถึง สองทุ่มอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ
อย่า